สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อาจจะพาทุกคนนะครับมากินไก่ต้มน้ำปลากันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยนะครับในคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปไหนที่ทุกคนยังไม่ได้เข้าไปรับชมนะครับเราก็สามารถกลับไปย้อนหลังดูกันได้เลยทุกคนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับวันนี้ไก่ต้มน้ำปลานะครับวันนี้น้ำจิ้มเราก็ทำเองนะครับ ทำเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนี่หนังนะครับ อันนี้น้ำที่ต้มนะครับ ทุกคน คืออร่อยมาก ไก่นี่มันจะมี แบบความฉ่ำ อร่อยทุกคน วันนี้ ยอดทานตะวันนะครับ ต้นอ่อนทานตะวัน มีน้ำจิ้มแจ่วเลยนะครับทุกคน ดู ให้ทุกคนดู ข้าวจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แล้วเราลองน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ทุกคน ว้าวมาก เราลองมาเปลี่ยนเมนูแบบซอฟต์ๆกันนะครับทุกคนอ่ะ เหงื่อน้ำหน่อย ทุกคน หนังไก่แบบฉ่ำมาก อร่อยจริงๆนะครับทุกคน เราผสมกันนะครับน้ำจิ้ม ให้ดู ว้าวมาก ขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน นี่ อร่อยจริงๆ คุณ จิ้ม จิ้มไปเลยนะครับ อืม ผม เราจะแบบ นี่ ขอใช้มือนะครับทุกคน อืม อิ่มแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆให้ด้วยนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ